เทศบาลนครนครราชสีมานะครับก็เป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีท่านใหม่เพราะครบเทอม แต่ว่าพอเราบอกว่านายกเทศมนตรีนครเนี่ย เราก็อาจจะมองเป็นการเมืองท้องถิ่นนะครับไม่ยิ่งใหญ่แต่ว่าสำหรับเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยยิ่งใหญ่ นะครับเพราะว่าโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่นะครับถ้านับจำนวนสสทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์นี่นะผมว่าต้องมียี่สิบกว่าคน แล้วก็ความสำคัญทางเศรษฐกิจในความเป็นประตูสู่อีสานในการเป็นฐาน จี ดี พี กับประเทศ แล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการภาครัฐที่ลงทุนไปนับแสนล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์ หรือว่ารถไฟความเร็วสูงที่จะมาเปลี่ยนแปลงภาคอีสาน แล้วที่รัฐบาลก็ยังจะต่อรถไฟความเร็วสูงไปจากโคราชไปถึงหนองคายต่อไปก็เชื่อมไปกับจีนได้ฉะนั้นเนี่ยความยิ่งใหญ่หรือความสำคัญทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีสูงมาก เทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยเหมือนห้องรับแขกอ่ะเหมือนห้องรับแขกนะครับคือเป็นตัวแทนของความเจริญเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจเป็นตัวแทนของการลงทุนของการท่องเที่ยวฉะนั้นเนี่ยพรรคชาติพัฒนาจะให้ความสำคัญ กับเทศบาลนครนครราชสีมาที่จะเป็นฐาน ในการพัฒนาจังหวัดพัฒนาเศรษฐกิจนะครับสร้างฐานเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยนะครับแล้วก็สามสิบเจ็ดตารางกิโลเมตร แสนหกหมื่นคนฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้เนี่ยพรรคชาติพัฒนาให้ความสำคัญมากจะเห็นได้ว่าท่านนายกเทศมนตรีท่านเก่าเนี่ยท่านประเสริฐก็เป็นอดีตรัฐมนตรี ฉะนั้นเราคิดว่าการที่จะมาต่อยอดโครงการภาครัฐเนี่ยจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์จากมอเตอร์เวย์เกิดประโยชน์จากรถไฟความเร็วสูงในด้านการลงทุนการท่องเที่ยวกับเศรษฐกิจให้กับเมืองเมืองหรือว่าสิ่งที่เมืองโคราชยังขาดแคลนที่ท่านนายกเทศมนตรีท่านทำไว้ก่อนก็คือโรงงานบำบัดขยะยังไม่มีหรือตอนนี้น้ำประปาไม่เพียงพอแต่ว่าได้งบประมาณมาแล้วแต่ยังไม่ได้ดำเนินการหรือในการที่จะสร้างเมืองโคราชนครนครราชสีมาเนี่ยให้เป็นห้องรับแขกที่จะต้อนรับนักลงทุนเนี่ยผมว่าภารกิจอันนี้ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ต้องการคนที่ มีประสบการณ์มี connection สามารถติดต่อประสานกับทางฝั่งรัฐบาลกระทรวงทบวงกรมสำนักงบประมาณต่างๆแล้วก็มองออกถึงทิศทางในการพัฒนามองออกว่าจะต่อยอดโครงการอะไรให้เกิดประโยชน์กับเมืองแล้วก็เวลาวันนี้มีค่ามาถึงทำงานได้เลยมองเกมทะลุมี connection สามารถประสานติดต่อได้ทั้งหมดฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเมื่อท่านประเสริฐมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็ไม่ลงเนี่ย พรรคชาติพัฒนาก็เหลือไพ่ใบสุดท้ายก็คือหมอวรรณรัตน์นะครับเพราะว่าเป็นคนโคราชแต่กำเนิดนะครับอยู่โคราชมาเจ็ดสิบหกปีเท่ากับอายุ เป็นรัฐมนตรีมาทั้งสองกระทรวงนะครับทั้งพลังงานทั้งอุตสาหกรรมเป็นสสทั้งเจ็ดสมัย สามารถประสานได้กับ นักการเมืองทุกระดับประสานได้กับทุกกระทรวงประสานได้กับรัฐบาลประสานได้กับหน่วยงานต่างๆฉะนั้นเป็นคนคนเดียวที่สามารถที่จะต่อยอด นะครับแล้วก็ประสานงานเก่าแล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่กับเทศบาลนครเพื่อรองรับเศรษฐกิจที่จะเติบโตต่อไป คุณหมอรัตน์ก็เลยเสียสละ ด้วยการลาออกจากสสปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งไม่ได้ผลไม่มีผลกระทบอะไรต่อการเลือกตั้งเพราะเราก็มีมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสามารถที่จะขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับแทนต่อไปได้ก็เลยเป็นที่มาว่าคุณหมอรัตน์จะเป็นตัวแทนของโคราชชาติพัฒนานะครับในการที่จะลงการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เป็นการรักษาตำแหน่งแชมป์เก่าด้วยเพราะของเก่าเนี่ย เราได้เป็นนายกเทศมนตรีและสททั้งยี่สิบสี่ท่านเนี่ยเราก็ยกทีม และผมก็คิดว่าก็เหมือนกับเป็นการอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะครับเพราะวันนี้การเมืองใหญ่นี่ก็พฤษภานี้ก็ครึ่งเทอมแล้วนะเหมือนฟุตบอลเนี่ยหมดครึ่งแรกแล้วต่อไปก็ครึ่งหลังนะครับฉะนั้นก็อย่างเห็นการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมาฮะทุกพรรคการเมืองก็ลงไปเพราะเป็นการอุ่นเครื่อง ทดสอบความนิยมแล้วก็เตรียมฐานทางการเมืองฉะนั้นมันมีความสำคัญมากต่อต่อต่อการเมืองต่อการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็การต่อยอดโครงการรัฐ ที่ลงทุนไปนับแสนล้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด